สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูขีดอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วยสัตว์น่ารักค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงกันเลยค่ะ
สัตว์เลี้ยงก็คือ สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้ประโยชน์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เลี้ยงไว้ดูเล่น เลี้ยงไว้เป็นอาหาร หรือเลี้ยงไว้ใช้งานนั่นเอง สัตว์เลี้ยงแบ่งออกได้เป็น3ประเภทคือ 1. สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ดูเล่น 2. สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้เป็นอาหาร และ 3. สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ใช้งาน แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า สัตว์เลี้ยงแต่ละประเภท มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไร ถ้าเด็กๆอยากรู้ เราไปดูกันเลยสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ดูเล่น แมว ลักษณะของแมวคือ มีสี่ขา มีหนวด มีหาง และมีขน แมวจะกินปลาและอาหารเม็ดเป็นอาหาร ซึ่งแมวนะคะจะอาศัยอยู่ที่บ้านร่วมกันกับคนสุนัข ลักษณะของสุนัขคือ มีสี่ขา มีหาง และมีขน สุนัขนะคะจะกินข้าวและกินอาหารเม็ดเป็นอาหาร สุนัขจะอาศัยอยู่ที่บ้านร่วมกันกับเรา สุนัขสามารถเฝ้าบ้านให้กับเราได้อีกด้วยนะคะเด็กๆ ปลา ลักษณะของปลาคือ มีครีบ มีเกล็ด ใช้เหงือกในการหายใจ ปลาจะกินอาหารเม็ดหรือพืชที่อยู่ในน้ำเป็นอาหาร ปลาอาศัยอยู่ในน้ำนะคะเด็กๆ กระต่าย ลักษณะของกระต่ายคือ มีสี่ขา มีหูที่ยาว และมีหาง กระต่ายนะคะจะกินพืช ผัก และผลไม้เป็นอาหาร กระต่ายจะอาศัยอยู่ในกรงนั่นเอง 2. สัตว์ที่เลี้ยงไว้เป็นอาหาร วัว ลักษณะของวัวคือ มีสี่ขา มีเขา มีเท้าเป็นกีบคู่ และวัวเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง วัวนะคะจะกินหญ้าเป็นอาหารและอาศัยอยู่ในคอกวัว ประโยชน์ของวัวนะคะคือ แม่วัวจะผลิตน้ำนมมาให้เราได้ดื่มนั่นเอง ไก่ ลักษณะของไก่คือ มีสองขา มีปีก มีหงอน และมีปากที่แหลม ไก่นะคะจะกินข้าวเปลือกและธัญพืชเป็นอาหาร และอาศัยอยู่ที่เล้าไก่ แม่ไก่นะคะจะฟักไข่ออกมาให้เราได้กินกันนั่นเอง หมู ลักษณะของหมูคือ มีสี่ขา มีเท้าเป็นกีบคู่ หมูจะกินกล้วยและรำข้าว รวมถึงผักสดต่างๆเป็นอาหาร หมูจะอาศัยอยู่ที่เล้าหมู ส่วนที่เรานำมากินกันนั่นก็คือ เนื้อหมูนั่นเอง แกะ ลักษณะของแกะคือ มีสี่ขา มีขนที่หนาฟู และมีเท้าเป็นกีบคู่ แกะจะกินหญ้าเป็นอาหารและอาศัยอยู่ในคอกแกะ เราสามารถนำขนของแกะมาทำเป็นเสื้อผ้าได้นะคะเด็กๆ 3. สัตว์เลี้ยงไว้เพื่อใช้งาน ม้า ลักษณะของม้าคือ มีสี่ขา มีขนที่หางยาว ม้ากินหญ้าเป็นอาหารและอาศัยอยู่ในคอกม้า เราสามารถใช้ม้าเป็นพาหนะไว้ไปในที่ต่างๆได้ ควาย ลักษณะของควายคือ มีสี่ขา มีเขาโค้งงอ ควายกินหญ้าเป็นอาหารและอาศัยอยู่ในคอก เราเลี้ยงควายไว้เพื่อใช้ไถนา จบกันไปแล้วกับหน่วย สัตว์น่ารัก จากที่เด็กๆได้ดูมา ที่บ้านเด็กๆเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนกันบ้างคะ หลายชนิดเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆดูคลิปจบแล้ว เด็กๆอย่าลืม กลับไปทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนรู้มา ไว้สัปดาห์หน้า เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย